จากช่างซ่อมพัดลมธรรมดาสู่ดาวติ๊กต็อกชื่อดัง เจ๊มิ่ง กลับต้องเจอดราม่าฉาวซัดกลางโซเชียล เมื่อแม่ค้าร้านน้ำออกมาแฉแซ่บ สั่งน้ำไม่จ่ายเงิน แถมใส่อารมณ์ก่อนสะบัดหน้าเดินหนี งานนี้ไม่จบง่ายเพราะอีกฝ่ายลั่นเอาเรื่องถึงที่สุด กลายเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกโซเชียล เมื่อแม่ค้าร้านน้ำรายหนึ่งออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแฉพฤติกรรมของเจ๊มิ่งช่างซ่อมพัดลมและดาวติ๊กต็อกชื่อดัง โดยระบุว่าเจ๊มิ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ขาดความรับผิดชอบและไม่ให้เกียรติคนทำมาหากิน ในโพสต์ดังกล่าวเธอเล่าว่าเจ๊มิ่งสั่งน้ำแต่ไม่จ่ายเงินเพียงเพราะรอนาน ทั้งที่น้ำเสร็จแล้วและยื่นให้ถึงมือ และตอบกลับว่าไม่เอา พร้อมเดินหนีหน้าตาเฉย ทั้งยังระบายว่าเคยชื่นชมและให้เสื้อผ้ามือสองฟรีๆ โดยไม่ได้คำขอบคุณแม้แต่คำเดียว แต่กลับรู้สึกผิดหวังกับพฤติกรรมในวันนี้ พร้อมปิดท้ายด้วยประโยคเผ็ดร้อนว่า ยี่สิบห้า บาทนี่แหละจะทำให้ดู นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมในทำนองเดียวกัน เช่น เคยช่วยค่าน้ำมันตอนยังไม่ดัง พอดังปุ๊บบล็อกเฟซเฉยเลย เคยยิ้มทักกลับทำเมินเหมือนไม่เห็น หลานจะถ่ายรูปด้วย เจมิ่งบอกเอาห้าร้อยก่อน เจมิ่งไม่อยู่เฉย แจ้งความเอาผิดหมิ่นประมาท ล่าสุดเพจของเจมิ่งได้ออกมาโพสต์ใบแจ้งความโดยระบุการโพสต์ของแม่ค้าร้านน้ำเข้าข่ายหมิ่นประมาทและใส่ร้าย จึงได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน หากยังไม่หยุดจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด จากใบแจ้งความลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที โดยมีนางสาวสมสวิน จเมรัม เป็นผู้โพสต์ข้อความที่อาจทำให้เจมิ่งได้รับความเสียหาย ทั้งยังมีการแชร์ต่อจำนวนมาก ทำให้เจมิ่งได้รับความอับอายอย่างมาก ต้องรอติดตามกันต่อว่าแม่ค้าร้านน้ำจะตอบโต้หรือไม่หลังเจมิ่งดำเนินการทางกฎหมายแล้ว งานนี้บอกเลยว่าไม่จบง่ายแน่นอน